แซ่บบ่แม่
จะไปหาแม่
ไปแล้วแซ่บแล้วแม่เอาอันปลาซาบะหนึ่งไหม ต้มใส่ในน้ำแหมเพิ่นน่ะของเราแล้วเราก็เอากุ้งเทมปุระ ใส่อัน จิ้มกินก็แล้วกินสุกี้มาบ่ทันมันก็แย่อยู่
Where you start put shit in?
Yeah, whatever you want, just put in there.
Just grab the plate.
Yeah, and just pound it out.
Oh,
Yes, sir. It's not too big. You should break it first.
huh?
You want eggs?
No.
Oh, I found something. แซ่บบ่แม่ เอาเห็ดหูหนูใส่กัน
บ่ส่งบ่ของมันฮ้อน
แม่จะเอาหยังใส่แม่
30ใจอยู่ใจ30
30กีบอยู่ใส่
นี่บ่
แม่กินบ่สามอันสามชั้น
บ่
ยังคือว่า
Is that beef?
That pork. That's a pork belly. That's chicken.
Chicken?
That's chicken there.
สามชั้นแม่บ่กินได้ซ้ำ
ยังแม่ก็บ่กิน
มันหมูเนาะ
อ้าว แบบออก แม่กินแม่ลองกินอันนี้ดูลองอันนี้ไม่ให้แม่กินลองกินเบิ่ง แต่แม่สาวเหรอ
บ่ต้มบ่
ต้มบ่ซูชิใครสิมา
ต้มบ่ต้มบ่
บ่ต้ม กินบ่ ลองกินเบิ่ง
Yeah.
ยำตายว่ะ
ฮะ
อยากกินหมด
เอานี่ซูชินี่นี่ อืม
เออแม่บ่ใส่เฮ็ดตั้งแต่
เฮ้ย
เฮ็ด บ่กุ้งรสกุ้งรส
You want it?
รสนั่นแม่กุ้ง
My mom wants shrimp. You want shrimp? แม่เอาเห็ดหูหนูปะ
เออ
เทื่อนึงแม่มากิน ไม่เทื่อนึงแม่มากินอัน หม้อใหม่ Mommy, that's that beef. You want more chicken? I think that's one have marinade and no marinade.
Which one have marinade?
That one. Huh?
Yeah, thank you.
You want?
Yeah. No.
You have to wash out. แม่เอายังอีกแม่
เนาะ
แม่กินอ๋อเจ้าเราให้แม่แต่เกียบบ่ถือข้าง มันจะใหญ่
There's more mushroom.
You grab it, okay?
I don't need it.
You don't want it? You want ผักบุ้งเตอ
Huh?
You want ผักบุ้ง
I got enough right now.
แม่ผักบุ้งไว้เนี่ย เอาผักบุ้งให้แม่ปั๊ม
กินนะเก็บพัก
Thanks. No.
ทุกวันล้วน
เอากุ้งมาใส่น้ำ
นี่ยังไงหน่อย
ปูอัด ที่มันด้วย
ทุกบะ
บ่สุกล่ะมันสุกแล้ว บ่ต้องเอาไปต้มดอกกินโลด จิ้มแม่กินปูอัดจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้
อร่อยเนาะ
ฮะ
อร่อย
อร่อยเขานะ บอกให้แม่เฝ้ากิน เดี๋ยวอัน ก็มันก็เศร้าอยู่เดะค่ะเพราะว่าแบบอันเวลาเรามาจั่งซี้เวลาเรากลับจั่งซี้นะ เนาะเวลาหนูบ่มักการลาจากที่สุดเลยหนูบ่มัก หนูคิดฮอดยามการที่เราลาจากกันน่ะมันเศร้าโลด ไหนลองซิ กินเยอะๆยายแม่นี่ปลาแซลมอนอันนี้ไข่ปลา
แฟนคลับบ่เบิ่งบ่
เบิ่งแฟนคลับแม่ก็เบิ่ง Honey, you want fish?
Not right now.
เดี๋ยวนะ ค่ะ
That's why you like the place because they have Adamson and every time.
Last time too. The shrimp so good, ma. You eat it now.
แม่ก็
แม่กินกุ้งแซ่บๆแม่
แซ่บอยู่แม่ก็กิน
Hmm. Huh?
นะ
เขาเฮ็ดไม้เขาหยิบเอาบ่
หืม
เขาเฮ็ดไม้เขาหยิบเอาบ่มาทำไม
อืม เขาเห็นคนมากอยู่แบบ You want? หนูคนเดียวดูแลสองคน ลางเทื่อเว้าพ้องกันสองคนนี่หนูจักสิเอาหูไปฟังทางใดก่อนฟังบ่ทัน
โอ๊ย
อ้าว
รถจอดรถมือแม่
What you do?
แม่เฮ็ดหยัง
แม่สับเห็ดตอนไง จอดรถมือแม่
เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดค่อยๆ ฮะ ถือรถหมดหนูก็บ่แม่นเสือขาว
มุน
มื้อหนึ่งหนูซื้อเสื้อขาวมาใหม่ใหม่ แม่อั่นแกะบักหอยแครง เลือดบักหอยแครงถูกเสื้อขาวหนูหมด
จักบอกว่า
ซักออกอยู่เพิ่นซักให้ เบิ่งแม่กินเอาเด้อมื้อนี้บ่ต้องเบิ่งสาวอุดรกิน เบิ่งแม่กินเป็นตาแซ่บบ่ล่ะ
มันตัวแซ่บบ่ล่ะแม่
แซ่บบ่ล่ะแม่กุ้งแซ่บแซ่บเด้แม่ เอาแม่กุ้งเอา